อยู่นี่จำเดียวว่า สบายดีแล้ว น่าจุดนี้ อยู่นั่น ไม่รู้จ้าผมไม่มาเลยจ้า ผม แต่ที่ก็ที่มาว่าจ้าเว้ยทุกคนไม่มาแต่ว่าจุ๊บว่าจ้า
ต้องตามหมามันด้วยว่า มันเป็นนุ่ย
นั่นเลยจะเล่นว่าเนี่ยละเว้ยไปเด็กสนามมันไม่ได้
เนี่ยลูกเป็นนี่
ก็ไม่ใช่หรือเด็กมันลอยน้ำเป็นมันกลัวจะตายกับน้ำ
แต่หมอมันเพิ่งขึ้นมันเหลือ
ดูภาพไปเที่ยวดูภาพไปเที่ยวทะเลมันไม่กล้าลงมันกลัว
หมอมันยังเหลือเลยยาไม่กินที่ คือมันเลือนตรงนั้นผมว่ามันราดมากว่าพอราดถึงมันจับได้ไม่ได้พอมันนาเลยนะ
มัน มันลงไม่ได้ผมมัน
พอราดมันขึ้นไม่ได้บอกมันลื่นมันช่วยดินมันเลย
ต้นไปกันไปไล่คุณเหรอ
มาดูน้องเลย
นี่มันจะเล่นกันในทีมนี้แหละนี่
เอาลูกเบาไปด้วยไหมลูกไม่ได้ไปเหรอ
ในนี้มาดูในชุดเล็ก
นู่นคนเด็กไปนั่งอยู่ตรงนู้น
ลูกเบาไปด้วยไหมลูก ไม่ได้ไปเหรอ
ชุดเล็กมันยังเลื่อนชุดเย็น
อ๋อ
อ๋อนี่ไปต้องคนตัวนี้ ตัวเองดูแลไม่ได้ก็ให้เพื่อนเขาดูแลจริงๆก็จะเป็นแบบนี้
ก็ หลักๆก็เบื้องต้นก็คือผมรับแจ้งจากโรงพยาบาลว่า มีเด็กจมน้ำ บ้านแหลมโพ ก็สอบถามรายละเอียดต่างๆผู้ก็ได้ข้อมูลมาว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเข้าทางข้างโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแหลมโพ ตรงนั้นมันจะเป็นแหลมโพพัฒนา8พอไปถึงโรงเรียนปุ๊บเนี่ยเลยโรงเรียนไปมันจะเป็นแหลมโพพัฒนา8ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป ปุ๊บก็ไปเจออีกซอยหนึ่งก็คือแหลมโพพัฒนา8/1เลี้ยวขวาเข้าไปนิดเดียวก็เป็นสถานที่เกิดเหตุบ้านที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านของชาวบ้านเป็นบ้านเลขที่154หมู่6ตรงนั้น ตอนผมไปเจอเนี่ยก็คือเด็ก ไม่มีชีพจร วัดชีพจรไม่ได้จับเขาไม่ได้แล้วก็ม่านตาขยาย ก็ประสานยังกลับไปยังโรงพยาบาลกระบี่แล้วก็แจ้งสภ.เมืองกระบี่รับทราบว่าสถานที่ที่เกิดเหตุเด็กเสียชีวิตณที่เกิดเหตุ ตอนผมไปเจอเด็ก เด็กไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะตอนนั้นแล้วก็สอบถาม คนแถวนั้นแหละ ว่ามันเกิดเหตุยังไงก็เจอแม่เนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ก็สอบถามว่าใครเป็นคนเจอกลางคนแรกเจอตรงไหนเจออะไรยังไงแม่เนี่ยเป็นคนเจอคนแรก ก็อยู่ในสระน้ำซึ่งเป็นบ่อปลาของชาวบ้านใกล้ๆเด็กนั้นแหละ แม่เล่าว่าตอนที่นำเด็กมาคือแม่เนี่ยไม่ได้พักอยู่ตรงนั้นอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแต่ว่าพาลูกออกมาเนี่ยมาเล่นอยู่ที่บ้านน้องสาว ในบ้านน้องสาวก็มีเด็กตัวเล็กๆประมาณ สัก2 ขวบก็เด็ก2 คนนี้ก็เลยไปเล่นด้วยกัน ก็ไปเล่นแถวๆกบ บ่อปลาตรงนั้นแหละแล้วก็น่าจะลื่นแล้วก็ ล้มลงไปในสระ แม่ก็ เสร็จจากนู่นนี่เสร็จปั๊บก็ไม่เจอลูกก็ตะเวนหา เสร็จปุ๊บก็ตัวเองมานึกว่าแถวบ้านตรงเนี้ยมันจะมีบ่อปลาอยู่ก็เดินไปดู ก็ไปเห็นว่าเด็กเนี่ยลอยอยู่
อืม
ในสระน้ำแม่ก็เป็นคนลงไปเอาเด็กขึ้นมาเอง
ครับ
ตอนไปเอาเด็กขึ้นมาก็เด็กนอนอยู่ในสภาพที่นอนคว่ำหน้าอยู่ในสระน้ำแล้วก็เอากลับมาที่บ้าน แล้วก็แจ้งผมก็ไป ผมใช้เวลาประมาณสัก8 นาทีได้มั้งวิ่งจากนี้ไป ก็ไปถึงที่เกิดเหตุก็ไปตรวจสอบสภาพเด็กเบื้องต้นก็นั่นอย่างที่บอกว่า แจ้งโรงพยาบาลให้รับทราบ แจ้งสภ.ของตำรวจให้รับทราบแล้วก็ลงที่เกิดเหตุ
กี่นาทีได้ฮะ
จากหมายถึงว่ายังไง
ในการลงพื้นที่ล่าสุด
จากผมวิ่งไปจนถึงที่เกิดเหตุใช่ไหมผมใช้เวลาประมาณ8 นาที ตรงนั้นมันประมาณ10
อืม
กว่ากิโล
อืม
8 นาทีผมถึงที่เกิดเหตุ
ครับเบื้องต้นน้องอายุเท่าไหร่
3 ขวบนิดๆครับ เป็นเด็กผู้ชาย